สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็จะมาชวนทำเมนูขนมโคครีมกะทิสดนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูขนมไทยที่อร่อยแต่หาซื้อทานได้ยากนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เรามาลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาทำตัวไส้กระฉีกกันก่อนนะคะ ใช้น้ำตาลปี๊บจำนวน สองร้อย กรัมค่ะนำมาละลายด้วยน้ำสะอาดจำนวน สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ ตั้งไฟแล้วก็เคี่ยวไปสักพักนะคะ ให้น้ำตาลละลายดีค่ะ เมื่อน้ำตาลไม่เป็นก้อนแล้วก็ใส่มะพร้าวลงไปค่ะ วันนี้ใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกขูดขาวจำนวน หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ผสมกับเนื้อมะพร้าวอ่อนอีกจำนวน หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ก็ผัดไปเรื่อยๆจนไส้ขนมของเราแห้งดีนะคะ ค่ะ พอแห้งประมาณนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เราก็จะถ่ายออกจากกระทะนะคะ แล้วก็รอให้เย็นค่ะ เมื่อพักจนเย็นดีแล้วเราก็นำมาปั้นเป็นลูกๆกันค่ะ ส่วนตัวก็จะปั้นลูกประมาณนี้นะคะ หนึ่งสูตรก็จะได้ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ลูกค่ะ ต่อมาเราก็มาทำครีมกะทิกันต่อเลยค่ะ ใช้แป้งข้าวเจ้าจำนวน สิบห้า กรัม ตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชา นำมาละลายด้วยน้ำเปล่าก่อนนะคะ จำนวน ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ก็คนจนแป้งละลายดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่หัวกะทิตามลงไปนะคะ โดยวันนี้เราก็ใช้เป็นหัวกะทิกล่องตาอร่อยดีอีกเช่นเคยค่ะ หัวกะทิขาวข้นหอมมันนะคะ ไม่ว่าจะทำเมนูไหนก็อร่อยค่ะ ก็ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ จำนวน สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะคนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปตั้งไฟได้เลยค่ะ โดยซอสของเราวันนี้จะออกหวานนิดๆนะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มลงไปค่ะ จำนวน สิบห้า กรัมนะคะ จากนี้ก็กวนด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ จนซอสกะทิของเรามีความข้นขึ้นค่ะ ก็กวนแค่ให้ซอสเราข้นติดพายประมาณนี้นะคะ จากนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เวลาที่ซอสเย็นตัวลงแล้วเขาก็จะข้นขึ้นอีกนะคะเราก็จะพักให้ซอสกะทิของเราอุ่นตัวลงสักเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาเทใส่กล่องเตรียมไว้ก่อนค่ะ โดยกล่องที่ใช้วันนี้ก็เป็นกล่องพลาสติกใสเบอร์ อาร์ สอง นะคะ หนึ่งกล่องเราก็จะใส่กะทิอยู่ที่สองกระบวยค่ะ ก็จะตักได้ทั้งหมด แปด กล่องค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะวางพักไว้ให้ซอสกะทิของเราเซตตัวนะคะ ต่อมาเรามาปั้นตัวขนมโคกันต่อเลยค่ะ ใช้แป้งข้าวเหนียวจำนวน สามร้อย กรัมค่ะ นำมานวดกับหัวกะทิอร่อยดีอีกเช่นเคยนะคะ จำนวน ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ซึ่งก็จะช่วยให้ตัวขนมของเรามีความนุ่มแล้วก็มีความหอมยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้ค่อยๆเติมน้ำนะคะ ค่อยๆนวดแล้วก็ค่อยๆเติมไปค่ะก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งของเราเนียนนุ่มเป็นก้อนเดียวกันค่ะ ค่ะประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะทำแป้งทั้งหมด สาม สีก็นำมาแบ่งเป็น สาม ส่วนเท่าๆกันค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาผสมสีตามชอบเลยนะคะ แนะนำให้ค่อยๆผสมสีทีละน้อยนะคะ ถ้าสีเข้มเกินขนมของเราก็จะดูไม่น่าทานค่ะ เราก็มาปั้นสีแรกกันก่อนเลยนะคะ ส่วนสีที่เหลือก็ใช้จานนะคะ มาปิดไว้ค่ะ ตัวแป้งจะได้ไม่แห้งนะคะ สำหรับจานใบนี้เราก็จะนำมาใส่ตัวแป้งที่เราปั้นไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ แนะนำให้ทาด้วยน้ำมันให้ทั่วนะคะ ขนมที่เราใส่ลงไปจะได้ไม่ติดกันค่ะ ก็นำแป้งมาแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นละประมาณ สิบห้า กรัมค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาคลึงเป็นก้อนกลมนะคะ แล้วก็กดให้เป็นแผ่นแบนๆค่ะจากนี้ก็ใส่ไส้มะพร้าวที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ หุ้มให้มิดแล้วก็คลึงต่อให้เนียนนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาวางบนจานน้ำมันที่เราเตรียมไว้ค่ะ โดยแป้งหนึ่งสูตรของเราก็จะปั้นได้ประมาณ สามสิบห้า ลูกนะคะ ซึ่งใครที่ต้องการทำในปริมาณเยอะๆก็สามารถคูณสูตรเข้าไปได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะทำให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวขนมโคลงไปค่ะ เราก็ต้มจนกว่าตัวขนมของเราจะลอยขึ้นมานะคะ โดยเราจะปล่อยให้ขนมของเราลอยขึ้นมาแบบนี้ประมาณ ห้า นาทีค่ะ เพื่อให้แป้งขนมของเราสุกดีนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วก็ตักมาใส่ในน้ำเย็นไว้นะคะ เพื่อให้ขนมของเราคลายร้อน แล้วก็ตัวขนมจะได้ไม่ติดกันนะคะ ค่ะเราก็จะวางพักไว้ให้ขนมเย็นสนิทนะคะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำแล้วก็ใส่จานพักไว้ค่ะ โดยที่จานก็แนะนำให้ทาน้ำมันเคลือบไว้อีกเช่นเคยนะคะ ผิวหน้าขนมของเราจะได้ไม่แห้ง แล้วก็ตัวขนมจะได้ไม่ติดกันด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ไม้แหลมค่ะ จิ้มขนมของเราลงในกล่องกะทิที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตกแต่งด้วยใบเตยแฉกสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ จะทานแบบนี้เลยก็ได้หรือว่าจะโรยด้วยงาขาวคั่วหอมๆก็จะอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ ก็ใส่ลงไปปริมาณตามชอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวต่อมาเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ เราก็ตักทานพร้อมซอสกะทิแบบนี้เลยนะคะ ตัวแป้งของเราก็มีความเหนียวนุ่มนะคะ ไส้ด้านในก็มีความหวานหอมนะคะ ทานคู่กับซอสกะทิที่มีความหอมหวานมันเค็มหน่อยๆนะคะ ก็เข้ากันมากๆเลยค่ะ และสำหรับต้นทุนขนมของเราหนึ่งกล่องก็จะอยู่ที่ หกบาทหกสิบเจ็ดสตางค์นะคะ ซึ่งราคาตรงนี้ยังไม่รวมค่าแรงค่าแก๊สค่าไฟและค่าจิปาถะนะคะ สำหรับราคาขายที่แนะนำนะคะ ก็ควรจะขายอยู่ที่ สิบห้า บาทถึง ยี่สิบ บาทค่ะ ซึ่งยังไงตรงนี้เพื่อนๆต้องไปลองคำนวณต้นทุนเป็นของตัวเองกันอีกทีนึงด้วยค่ะ ก็ฝากไว้เป็นไอเดียในการทำกินหรือทำขายนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ